เนี่ยรถจอดอยู่ตรงนี้เลยเนี่ย 80อ่ะ ไปหนูเลย ลูกเล็กไปเล่นนะ
85ไม่ได้เยอะ80แบ่งกันไม่ได้ลงตัว
ไปเคยแปดหาสักคน
ขอ2 บาทไป ไปขอ2 บาท
เอา
เล็กไปเล่นนะลูกเล็ก
ตกลงราคากันไม่ได้
82
นะขอไปสอง
80เจ๊คนนั้นเขาก็จะหาผมไม่รู้จะแบ่งไง
เพราะว่าเอาลูกเล็กไปแล้วไง
ผมไม่รู้จะแบ่งกันไง
แบ่งมั่งดิ
นะ
แบ่งมั่งดิ
แบ่งไม่ได้แล้วเจ๊ก็เอาแล้ว
แบ่งมั่ง
85ไอ้82
แบ่งมั่ง
ขาย เขาแล้วขายเขาแล้วไม่ว่าแล้วขายแล้วไม่แบ่งครับ
ตกลงกันที่เท่าไหร่
ครับ82ครับ
82ตกลงกันได้ด้วยดี
ครับ
เออไม่ได้ดี
80 แบ่งกันไม่ลงตัวคนนู้นเขาจะเอา80
เดี๋ยวปล่อยเอาไปไหนครับเนี่ย
ไม่ถ้า80ลุงก็ไม่ได้ขึ้นรถแล้วขึ้นรถไปแล้ว
เอาไปไหนครับเนี่ย
จอดกันตะกี้นี่
เขา
เอาไปจังหวัดอะไรไปชนอ๋อเอาให้พี่น้องชลบุรีไป
ไปชน
ครับครับครับ
ไม่งั้นผมเอาไปกรุงเทพนะเนี่ย
รอ
ดีนะเอาก่อนเนี่ย
นี่มันไปใกล้ๆไปไม่ไกล
นี่ดูนี่มันทำแก่ดีเนี่ย เอาให้พี่น้องชลบุรีไป โชคดีจ้าไปจบที่ 82
ไว้เที่ยวหน้าค่อยไปเที่ยวกรุงเทพ
ไป อ่ะ
นี่ก็เปิดไป
เปลือกบาง ข้างหลังไม่นั่นต้องดูให้ดีนะ ช่วยกันดูนะครับ อ่ะ โซ่โซ่
กรุงเทพอยู่เขตไหนอ่ะ
สุขุมวิทจ้ะ จ้ะขายเท่าขาย เอาไปขายชลบุรีร้านอยู่ตรงไหนเนี่ย ร้านอยู่ตรงไหนครับ
โบวินค่ะ
บ่อวินเนาะ ไปดูใครอยู่บ่อวินแวะไปเลยตลาดอะไรฮะ
ไปยืนนะ
ขายแล้ว
ขาย
2 โล 100
2 โล 100 2 โล 100อ่ะนี่ พวงมณี
ขายกันแล้ว
2 โล 100จ้ะ
ครับ2 โล 100
2 โล 100อ่ะอันนี้คลิปนี้ถ่ายให้ดูนะครับหลากหลายไป2 โล 100 yutthapong Chanal นะคะ <laughs> เอาค้าขายร่ำรวยครับ
ครับ
ที่สวนยังมีอีกไหมฮะ
อะไรฮะ ยังมีอีกหน่อยนึงครับ
ยังมีอีกหน่อยนึงนะ
ครับ
ครับ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยจ้ะไป เดี๋ยวแวะมานี่ลุงโก ป้ารัตน์สวัสดีครับ มา แวะมาดูนี่กำลังลงของเลยทีเดียวนะครับ ลุงโกสวัสดีครับ ได้ข่าวไม่สบาย มาลุงโก ติดไมค์กันหน่อย
ครับครับ
วันนี้แวะมาเยี่ยมลุงโก โอ้ย
ครับ
ราคา
ราคาก็
อันนี้เท่าไหร่นะ
นั้น60 บาท
อันนี้อะไรอ่ะชะนี อ๋อชะนีนะครับขายส่งอยู่ที่60 บาทเนาะ50 กิโลขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหมอนทองอันนี้เป็นเบอร์เล็กนะครับ อยู่ที่70 บาทนะครับ ทางนู้นเป็นเบอร์
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
ลุงโก
ชาววัดศรีเมืองนะครับ
FC ลุงโก
ที่ตัดทุเรียนมาขาย ตัดทุเรียนแก่ๆมานะครับขายทุเรียนแก่กัน
โอ้คัดเองนะ
ใครอยากได้ทุเรียนไปขายทุเรียนเนื้อหนึ่งทุเรียนแก่ๆให้มาที่แผงลุงโกกับปลัดนะครับขอขอบคุณ ลูกค้าคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่มาอุดหนุนปลัดกับลุงโกนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ขอให้ได้ของแก่ๆไปขายกันนะครับ
ครับ
เปอร์เซ็นต์ต่ำขายไม่ได้นะครับ
โอ้โห สวยมากลุงโก
พยายามคัดเอาแก่ๆครับ
สวยมากเลยสวนนี้
เอา
นะ
ดูครับ
คนขายยังไม่แก่เนาะ ทุเรียนแก่ดีมาก
คนขายก็แก่ครับ
<laughs> เป็นกำลังใจให้ลุงโกนะครับให้
ครับ
ขายดิบขายดี
ใค
ขอบคุณลูกค้า
รอยากได้คุณลูกค้าอยากได้ทุเรียนแก่ๆไปขายกันนะครับ มาที่แผงลุงโกปลัดเลยนะครับที่วัดศรีเมืองตำบลทุ่งเบญจาอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านครับ ที่มาอุดหนุนลุงโกกับปลัดนะครับและขอขอบคุณคุณ
ครับ
yutthapong Chanal นะครับ
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณลุงโกนะครับที่ขายทุเรียนแก่ๆให้กับพี่น้องเราได้กินกัน
ครับ
เข้ามาหลายท่านนะครับก็ ชื่นชมนะครับกับลุงโกนะครับนี่
ทุเรียนอ่อนลุงโกจะไม่ขายนะครับ
ตากล้องถ่ายเบอร์โทรให้อีกนะครับนี่คือร้านลุงโกป้ารัตนะครับขายทุเรียนอยู่ที่วัดศรีเมืองเนาะแวะเข้ามานะครับก็อย่าลืมมาเยี่ยมเยียนนะครับ
ครับ ครับเข้ามาได้ทุเรียนแก่ๆไปขายแน่นอนครับ
ครับ
ถ้าลูกไหนขาวลูกไหนอ่อนเอามาลุงโกเคมหมดครับ
ครับ ขายปีกด้วยนะปีกโลละเท่าไหร่โลละ 100
ขายทั้งปีกครับ ขายปีกโลละ100ครับ
โลละ100นะครับมา
ขายส่งโล85ครับ
ครับ โอ้โห
เบอร์สวย
นี่สวยจริงนะครับวันนี้ เริ่มมีหลวมแล้ว วันนี้ท้องฟ้าเนี่ยรู้สึกครึ้มๆหน่อยเนาะ
ครับฝนฟ้ามันตกคน
ฝนตกนะครับ นี่
ตัดสายตัดก็ตัดไม่ค่อยได้ครับฝนฟ้ามันรุนแรง
ครับเพิ่งตัดมาจากสวนใช่ไหมครับคุณลุง
มันตก อันนี้เพิ่งตัดมาจากสวนใหม่ๆเลยครับ
ตัดมาเนาะ
ตัดมาเมื่อเช้าเนี่ย
ครับที่สวนมีอีกไหมครับ
ก็เหลือไม่เท่าไหร่แล้ว
เหลือไม่เท่าไหร่แล้วเนาะรู้สึกมันจะใกล้จะหมดแล้วนะ
เอาดูครับแล้วครับ
อ๋อนี่คนฝ่ายบัญชี ทางนี้เป็นฝ่ายบัญชีนะครับจัดทำบัญชี
นี่ฝ่ายบัญชี
ลุงโกเป็นคนคัดเองเลยวันนี้ อ๋อนะครับ
การเอาวันไปไว้สบายก็คัดตัวเองคัดเองแข่งขัน
โอ้โหลูกนี้สวยดีจังเลยนะลุงโกนะ บอกเลยว่า ลูกนี้เนี่ย
เกินหรือเปล่าไปเดี๋ยวเอาไว้ก่อนเนาะ
ลูกนี้เนี่ยแบบใครที่ได้ไปเนี่ยแบบบอกเลยว่า ต้องกลับมาซื้ออีกอ่ะ
ชอบน้ำติดนี่ลูกค้าชอบ
4 โลกว่าไปได้แล้ว
ลูกค้าติดใจเนื้อมันสวย
เนื้อมันสวยนะ
สวยมากแต่เรียนติดอ่ะของมาได้แล้วลูกมันสวยด้วย
นี่ชาวสวนนะชาวสวนเอามาขายเองมาส่งเองเลย
มี
น้ำ
คนสวนแท้ๆนะครับของจันทบุรีแล้วนะครับ
คนสวนแท้ๆนะครับ
ป๋าอยู่อำเภออะไรอยู่ไอ
อำเภอทำไม
อำเภอท่าไม้
อำเภอท่าใหม่ <laughs> อำเภอนี้เลยนะ
จ้า
ทุ่งเบญจา
ตำบลทุ่งเบญจา สวนอยู่ใกล้ๆนี่เองครับ
นะครับ
แล้วก็
น้ำอย่างเงี้ยไปของไม่ได้
พยายามหาของแก่ๆไปขายไปทานกันนะครับให้ลูกค้ามี
ครับ
เก็บไปคัด
ผมก็พยายามเอา
ครับ
ครับ
ของแก่มาขายให้เมื่อ
ผมวิงวอนสายตัดทุกๆท่านด้วยนะครับตัดแก่ๆ
นะ ดูถ่ายบรรยากาศให้ดูด้วยตากล้องหมุนให้บรรยากาศให้ดูวันนี้ดูตากล้องไม่ค่อยนั่นนะ ตากล้องเราไม่ค่อยโอเควันนี้
แต่
นะครับ
กล้องเราป่วยหรือเปล่า
เดี๋ยวต้องพาไปกินกาแฟนะครับ
ขออะไรเดี๋ยวจะตก
มีนะกาแฟไหม
อ้าวแล้ว
มา
55อ่อนที่ดึงเนี่ย52
อ่ะนี่เลยโอ้โหครับ สวยๆทั้งนั้นเลยแก่แก่ปึ๊กเลย
ไม่แก่ไม่ได้หรอกครับ
ไม่แก่ไม่ได้นะ
ไม่แก่ผมลงไว้แล้วผมก็ขายไม่ได้เดี๋ยวลูกค้าผมก็หิ้วมาคืนทีละลูกกับลูก
นะครับ ครับ <laughs>
ผมขายของแก่ครับผมไม่ได้ขายของอ่อน
นี่ฝากนิดนึงนะครับซื้อของก็ต้องซื้อที่เขามีร้านที่นั่นนิดนึงนะครับ เราซื้อเราก็ต้องดูนะครับถูกไหมลุงโก
ถูกครับ
ซื้อเราก็ต้องดูของด้วยนะครับไม่ใช่ซื้อแล้วก็ปล่อยให้ขึ้นรถเลยนะครับอันนี้ฝากเตือนพี่ๆด้วยนะครับก็เลย หลายคอมเมนต์เข้ามาอยู่แล้วครับแต่ซื้อที่ลุงโกเนี่ยรับประกันนะครับว่า คุณลุงเนี่ยขายทุเรียนแก่จริงๆนะครับ แล้วรู้สึกว่าลูกค้ามีแต่ลูกค้า สูงอายุ FC ลุงโกนะเข้ามาเยอะนะครับ
มาเยอะก็มากวนนะคะ
อยากได้แต่เนื้อแก่ๆนะ เข้ามาแล้วนะครับคอมเมนต์เข้ามานะครับแล้วเดี๋ยว ผมส่งทุเรียนให้ FC นะ2ลูกนะครับ ดูว่าใครจะได้ไปนะครับใครที่ยังไม่ได้กินทุเรียนดูไม่ได้กินแล้วนานเท่าไหร่นะครับคอมเมนต์มาเดี๋ยว จัดให้นะครับ yutthapong จัดให้นะครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ
แล้ว
แกเก็บไว้ที่นี่เป็นรถ
ดูลุงโก คิดพิจารณาแล้วนะครับ
45 ให้ลูกที่ว่าผมที่ใส่ใส่ยังได้ลูกนี้ใส่มา
ลูก นี้ได้ปะ
เลือกแกจัดใส่มา
นะครับ แค่ดูลุงโกเขาทำให้เป็นตัวอย่างเลย
นี่ ลูกนี้น่าจะได้
เนาะ คัดกัน
ฟังเสียง
กำลังพิจารณานะครับ
ได้ด้วยใส่มา ได้ใส่มา ได้ดูค่ะแก
ช่วยกันดูนะครับ ว่าตากล้องเข้ามาใกล้เลยนะครับ ดูว่าแก่ไม่แก่นี่เขาดูอย่างนี้นะเนี่ยโอ้โหนี่โอกาสดีมากเลยจะบอกให้นี่
ได้
มีไม่ได้หรอก
คนเขารับซื้อเขาก็ทำให้เห็นนี่เลยว่า หลังจากที่คัดแล้วไหนที่ดูแล้ว50 50ก็คัดไว้ก่อนมาดูอีกทีนึงอันนี้แก่จ้ะ
ได้ใส่ไป
นี่ yutthapong ก็พอรู้อยู่นี่
พอแล้วก็ได้
พอแล้ว
ดูเข้ามาดู
พอแล้วไม่ได้แล้วเนาะป่าเนาะดูกระทบนะ
ครับ ขอให้พวกเราดูนะ
เอาได้แค่นี้นะครับ อันนี้คือเนื้อ
อันนี้คือ
อันนี้คือเนื้อไม่ผ่านนะครับ
เนื้อต่ำหน่อย
ลงบ้านลุงโกไม่ได้
แต่ไม่ขาว
เนี่ย
ไม่ขาวครับแต่ว่าไม่ผ่านลุงโกครับ
เนื้อต่ำ
ลุงโกคัดแล้ว
เนื้อต่ำไปหน่อยครับ
อ๋อไม่ผ่าน
เนื้อประมาณ65ประมาณเนื้อกล่องครับ
อ๋อ
ผมเอาไม่ได้ผมเอาให้ตลาดครับ
ยาช่วย ยาช่วย
เกิดเรื่องใหญ่แล้ววันนี้ลุงโกคัดให้ดูเนี่ย นี่ก็คัดก็ต้องดูกันทั้งคนซื้อแล้วก็คนขายพอใจกันนะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าเนี่ยที่เข้ามาเรียนรู้นิดนึงนะครับทุเรียนนะครับพ่อค้าแม่ค้าใหม่หลายท่านเนี่ยที่ยังไม่มีความรู้เรื่องของทุเรียนแวะมาดูก่อนลุงโกเขาจะแนะนำให้
ครับ
เอาลองผ่าเอาลองผ่าดูผ่าโชว์ดูเนื้อแล้วดูเนี่ย
นะครับ
อันนี้คือ
ลองโชว์
ลูกนี้มาจากไหนเนี่ยลุง
เนื้อแก่อัน
มันเป็นตำหนิอยู่แล้วนี่
อ๋อ
นี้แก่แน่นอนมันเป็นท็อปครับมันเป็นท็อปครับ
เป็นตำหนินี่ มันต้องเสียของอยู่แล้ว
ลูกนี้คือ เนื้อหนึ่งนะครับ
ดูเนื้อเลยนี่
เนื้อแก่นะครับ
เจ้าของสวนเขาขายเองนะ โอ้โหนี่เหลืองเอ้ยเลยเนี่ย
นี่ครับเนื้อแก่ครับ
เห็นไหมน่ะนี่คือทุเรียนดิบนะครับ
ทุเรียนมันยังดิบอยู่นะครับ
ยังดิบ ประมาณแต่กินอร่อยเนาะ2-3 วันน่ะ
คุณพงษ์ลองทานดูกัน
อันนี้กินทุเรียนดิบเลย
ลอง
กินเยอะเนาะ
จะออกมันๆมา อันนี้ ตัดมาจากสวนใหม่ๆครับทุเรียนดิบ
เนี่ย ถ้าทุเรียนแก่มันจะเป็นอย่างนี้มันแล้วก็ออกหวานนิดๆนะครับแม้จะกินดิบมันก็หวานนะครับสำหรับใครที่
ครับ
ลุงโก คนขายทุเรียนเขาจะรู้นะทุเรียนแก่ไม่แก่นะครับนะครับนี่ลุงโก
โลครับ คนเคยคัดทุเรียนเคยทำทุเรียนเป็นเขาเป็นทั้งนั้นแหละครับ
สนใจนะครับ
ผมจึงวินบอลพี่น้องสายตัด หรือเจ้าของสวนนะครับพยายามตัดเน้นแก่ๆมาขายกันนะครับ
ครับ
อย่าให้ราคาเราแย่ไปกว่านี้เลยครับ
ครับผม
แค่นี้ราคาเราก็
ไม่เลย
ขอบคุณครับป๋า
<laughs> ขอให้แข็งแรงนะลุงนะ
ครับครับ
ค้าขายร่ำรวยนะครับขอบคุณนะครับผมขอบคุณครับ
เอาป๋าเขาให้
หมดใกล้จะหมดแล้วนี่ในสวนเนาะ
เดี๋ยวไม่เท่าไหร่
นะครับนี่โอ้โหลุงเนี่ยเก่งจริงเลย มาขาย
ค้าขายขอให้ร่ำรวยขอให้มีเงินมีทองกันนะครับ
ครับผม นี่ร้านลุงโกนะครับเบอร์โทรนี้เลย089นะครับ867 3345นะครับ โทรเข้ามานะครับอยากจะสอบถามราคาอยากจะสั่งทุเรียนนะครับสั่งทุเรียนแล้วก็มารับกันเอาที่วัดศรีเมืองนะครับตำบลทุ่งเบญจา นะขอบคุณลุงโกนะครับวันนี้
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเดี๋ยวพาดูราคานิดนึงลืมเลย ยังไม่ได้ดูราคาเลยมา นี่เป็นราคาชะนี
ชะนีครับชะนี
ขายส่ง60เนาะ
ขายส่ง60ครับ
50กิโลแล้วก็นี่
เบอร์เล็ก
เบอร์เล็ก
ขายส่ง73 บาทครับ
73 บาทนะครับนี่ก็คือ5เข่งนี้73 บาท
ครับ
ส่วนเบอร์อันนี้เบอร์
เบอร์นี้เบอร์รองครับ
เบอร์รอง
ขาย ตกไซส์รวมครับขาย80
80
85เหรอ
85 นะครับ85ครับวันนี้
ครับ
นี่คือเบอร์รวมนะครับตกไซส์รวมนะ
ครับ
แล้วก็เบอร์ใหญ่ เบอร์90เนี่ยสวยๆเลยเมื่อกี้เนี่ยนะเนี่ย สวยมากเลยเนี่ย
เบอร์นี้เบอร์สวยคือ90 บาทครับ
90นะครับ วันนี้อยู่กับลุงโก
ครับ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะลุงนะ
ขอให้
ขอให้
คุณพงษ์ อยู่คู่ฟ้าดินของเมืองไทยนะครับ
ครับผมสุขภาพแข็งแรงครับ
ครับครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีฝากพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับกดติดตามพวกเราไว้นะครับเดินทางไปด้วยกันนะครับทุกพื้นที่ที่เราไปนะครับจะทำให้พวกเรามีอาชีพร่วมกันนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ